สวัสดีครับ วันนี้พามาแหล่งขายส่งขนมโหลขนมแผงกันนะครับ อยู่พุทธมณฑลสายสามนะ
พี่
เดี๋ยวตำแหน่งที่ตั้งร้านผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ
อ๋อได้เดี๋ยวผมเลือกแล้วเดี๋ยวผมมาจ่ายเงินทีเดียว
นี่นะครับ เอ่อร้านนี้แบบเป็นร้านไม่ใหญ่มากนะ แต่ขนมเขามีหลากหลายนะครับ มีพวกขนมของเล่นนะครับ
นี่ครับขนม
นี่นะครับ เป็นขนมโหลขนมแผงนะ เอ่อขนมโหลเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะมีวันหมดอายุบอกไว้นะครับ
ผมซื้ออันนี้ไปกินเนี่ย
ว่าเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีจำนวนชิ้นนะว่า
ซื้อ
หนึ่งโหลบรรจุกี่ชิ้นประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ซื้อไปขายในร้านโชห่วยนะครับ
อืมให้ดูขนมต่างๆนะ
หรือตามงานต่างๆ พวกงานวัดนะหรือใครจะมองเป็นอาชีพเสริมนะครับ
อืม กะหรี่ป๊อป นะครับ
รับจากร้านขายส่งอันนี้ไปส่งร้านโชห่วยอีกทีก็ได้นะครับ
โดนัท
ก็คืออย่างขนมแผงเนี่ยแผงละสี่สิบห้า
อันนี้เป็นขนมแผงต่างๆนะ
นะครับ ร้านโชห่วยขายหมดก็จะได้เอ่อหกสิบ บาทนะครับ เพราะมี สิบสอง สิบสอง ชิ้นนะ สิบสอง สิบสอง ห่อนะครับ เอ่อคนที่ไปขายส่งร้านโชห่วยอาจจะไปส่งห้าสิบ
มีขนมลูกเต๋า
นะครับ กิน ห้า บาทนะครับ
ซื้อไปกิน
ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ ร้านไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ของเขาก็หลากหลาย ของเขาเยอะพอสมควรนะ
มีกุ้งแห้ง
ส่วนขนมโหลราคาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดซื้อเยอะกว่านี้จะลดอีกหรือเปล่า ผมซื้อปีกนะ ผมซื้อมาลองกินดูนะครับ รสชาติก็พอใช้ได้อยู่นะ นี่นะครับ มีหลากหลายนะครับ ประมาณนี้นะ
อันนี้เขาไปขายห่อละห้าบาท มีปลาเค็ม อ่ะ ซื้อไปแผงหนึ่ง นี่ปลาหมึก อันนี้ไปขายห้าบาท มีเป็นพวกขนมโหลต่างๆ นี่นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ เนี่ย อันนี้เป็นโหลใหญ่ๆ
คลิปนี้ถ่ายสั้นนะครับ ไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าไปถึงไม่ได้ว่าติดต่อร้านไว้ก่อนนะครับ
อันนี้เป็น
ไปถึงก็ขออนุญาตเขาหน้างานเลยนะครับ เลยไม่อยากใช้เวลานานมากรบกวนร้านเขานะครับ
อืม อันนี้เป็นพวกข้าวเกรียบ ต่างๆของเล่น โอเค เดี๋ยวผมไปจ่ายเงิน นี่นะเยอะเลยนะ
ส่วนใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะอันนี้ครับ อันนี้โหลเท่าไหร่พี่
เก้าห้า
เก้าสิบห้าโอเค ถ้าอย่างนี้แผงเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโอเค